บทที่หเอวามีสตังเอกังสมย,ยงังภควาภารานาสียังวิหาราติอิตสีปัตตาน,านีมิคาทายเยตันระโขภควาปัจจพักเวพิคูอมันเตสิเตวามีภิกขเวตัตราพภะปัชิเตนะนะเสวิสัพายโยจันยังกาเมสุกามาสุขัน ลิกานุโยโคหีโนคัมโมปสุนนิโกอนาลิโยอนัตถะสันหิโตจายังอัตถะลิโลอัตถะกีละมนุโยโคทุกโคอนาลิโยอนัตถะสันหิโตเอเตเตภิกขเวอุโอันเตอนุคมอนุปคัมมะมัชฌิมาปฏิปทา ตถาคตีนะอภิสัมพุทธาจักขุกรณียะนตกรณีอุปสมายะอภินญญาสัมโพธยะนิพานายะสังวัตติกรมาตะจะสาวิภขเวพิจิมามัจิมาปฏิปทาตถาคเตนะอภิสัมพุทธาจักกุกรณียานตกรณีอุปสมัยะอภินญญาสัมโพธยะนิพานายะสังวัตติอายะเมวะอริโยอัตถังขิโกมัคโคเสยยะถาทิน เดยยะทีทางสามมาทิฐิสมมาสังกปโสมมาวจาสสมากรมมนโตสมมาอจโวสมมาวจโมสมมาสติสมมาสมาธิอายังโสาภิกขเวมัชชิมาปฏิปทาตถาคตเตนะอภิสัมพุทธาจากขุกรณียะนะกรณีอุปสมัยะอภิญายะสัมโพธยะนิพานยะสังมตติอีทางโสปนณพิกเวทุกขังอริยสัจจังปฏิชาติปี ทุขาชาราปีทุกขาม,า,กามขกกระนทุกขังโสกปะริเทวทุกขะมนุษย์สุปายาสาปีทุกข,ขาอปีเยหิสัมปโยโคทุโขปิเยหิวิปโยโคทุกโข,ขยำปิดชังนะลพาติตามปดทุกข,ขังสังขีตเตนะอุปปัจุปาทากขันทุกข,ขา อิทังโหปนภิกเวทุกขาสมุทโยโอริยสัจจัญญาตังตันหังโปโนพระวิการันทิราฆะสหคตาตันระตัตราภิกนันทินีเสยยะทีทังกามัตตัญหาภควาตันหาวิภาวตัญหาอีทังโหปานภิกเวทุกขาิโรธอริยสัจจโยตัสายวะตันหายะ อาศะวิราคะนิโรโทจาโคปนิปตินิสันโคมุติอนายรโยอิทังโคปนาภิกเวทุกขานิโรทคามินีปฏิปทาอริยสัจจังอายะเมวะอริโยอิทังขีโกมัคโศยายทีทังธรรมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโปสัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาอาชีโวสัมมาวาจโมสัมมาสติสัมมาสมาธิ ในทางทุกขังอริยสัจจันติเมพิกเวปุนเพอานุสุเตสุธมเมสุจักขูอุทัปทิยานังอุทัปฏิปัญญาอุทัปทิวิชาอุทัปทิอรุโกอุทัปฏิตังโโหณิทางทุกขะอริยสัจจังปาริฏเยนยันติเมพิกเวปุลเพอานุสุเตสุธมเมสุจักขูอุทัปทิยานังอุทัปฏิปัญญาอุทัปฏิวิชาอุทัปฏิอรุโกอุทัปทิตังโขปณิทางทุกขะอริยสัจจังปริตยาตันติ เมพิกเวปุญเพอานุสุเตสุธมเมสุจักขูอุทัปปิยานังอุทัปปิปัญญาอุทัปปิวิชาอุทัปปิอโรโกอุทัปปิอีทางทุกขสมุทโยอริยสัจจนติเมพิกเวปุญเพอานุสุเตสุธมเมสุจักขูอุทัปปิยานังอุทัปปิปัญญาอุทัปปิวิชาอุทัปปิโรโกอุทัปปิอีทางทุกขะปะอีทางตังโขปทางทุกขสมุทโย อริยสัจจังปตาตามพันติเมพิกเวปุญเพอนันโนสุเตสุธาเมสุจักขูอุทาปฏิยานังอุทาปฏิปัญญาอุทาปฏิวิชาอุทาปฏิอโลโกอุทาปฏิตังขูปณิทางทุกขสมุทเธอุอริยสัจจังปะหินันติเมพิกเวปุญเพอนันโนสุเตสุธาเมสุจักขูอุทาปฏิยานังอุทาปฏิปัญญาอุทาปฏิวิชาอุทาปฏิอโลโกอุทาปฏิ อีทางทุกขนิโรธาคามอีทางทุกขนิโรโทอริยสัจจันติเมพิกเวปุญเพอนันุสุเตสุทมเมสุจกขูอุทัปธิยานังอุทัปธิปัญญาอุทัปธิวิชาอุทัปธิอโรโกอุทัปธิตังโขปฏิทางทุกข์นิโรโทอริยสัจจันสัจฉิกาตัมพันติเมพิกเวปุญเพอนันุสุเตสุทมเมสุจกขูอุทัปธิยานังอุทัปธิปัญญาอุทัปธิวิชา อุท ah e an ัปัิอโลโกอุทปฏิตังโขปนตทางทุกขานิโรธโออริยสัจจันติกันติเมพิกเวบุญเพอนันุสุเตสุทามมสุจะขูอุทปฏิยานังอุทปฏิปัญญาอุทัปัิวิชาอุทปัติโลโกอุทปฏิอีทางทุกขานิโรธคาเมนีปฏิปทาอริยสัจจันติเมพิกเว ปุณเพอานันโนสุเตสุธมเมสุจกขูอุทาปฏิยานังอุทาปฏิปัญญาอุทาปฏิวิชาอุทาปฏิอโรโกอุทาปฏิตังขูปนิทังทุกขนิโรธคาเมณีปฏิปทาอริยสัจจังภาวะภาเวตันภาเวตับันติเมภิกเวปุญเพอานันโนสุเตสุธมเมสุจะขูอุทาปฏิยานังอุทาปฏิปัญญาอุทาปฏิวิชาอุทาปฏิอโรโกอุทาปทิ ตังโหปนิทังทุกขะนิโรธาคามินีอุทาปฏิยานังโอตังโหปนิทังทุกขะนิโรธาคามินีปฏิปทาอร,รยิยสัจจันปาวิตันติเมเพขเวปุลเพอนา,นานัมสุเตสุธามีสุตะขุอุทาปฏิยานังอุทาปฏิปัญญาอุทาปฏิวิชาอุทาปฏิอโรโกอุทาปฏิยาวกีวัจจา มพิกเวอิเมสุจาตุสุอริยสัจจันอริยสัจเจสุเอวันติปริวัตทางวาทะสการังยถาภูตังญาณทัศสนังนสูวิสุทธังอโหสิเนวตาตาวังพิกเวสาเทวเกโลเกสมารเกสพรมเกสสัสมณะพรมณิยาปชาญะสัทวนุสัยยอนุตตรังสมมาสัมโพธิ อภิสามพุทธาปัจจญาสิงหาโตจะโเมอภิขเวอิเมสุจาสุสุอริยจัตเจสุเอวันติปริวัดถังทวาทสาการังยถาภูตังยานทศนังสุวิสุทธังอโหสิอัธาอัธาหังภิกขเวสเกสทีบลีอัธาหังเทวเกส เทวเกโลเกสมาระเกสพรมเกสสัมมาณพระมณิยาปชาญะเทวะเทวมะนะมนุษสายะอนุตรังสมาสัมโพธิงอภิสัมพุทโธปจจดยาสิงยานยานจะปนะมีทัศนังอุทปฏิอกุปปาเมวิมุตติอายะมันติติมาชาตินัต ทิธานิภูนันพระโวติอิทัสมะโบจักะควาตมนาปัจักวคคีภิกูพระวัตโตภาติยังอภินันทุงอามิตามัดยิตอามัดมิจจะปณะเวยาการนาสมิงจาปัญจมานีายัตมตโต โกนทัญยัสสาวีระชังวีตมารังธรรมะจากขุทาปิธิยังกิจจากสมุทธะยะธรรมังสัพพันตังนิโรธธรรมันติปวัตติเตจพรภควตาธรรมะจากเกกภูมาเทวาสัรมนุสสาวสุงเอตัมภควตาภารานาสียังอีกสิปนัเนมิภาทาธเยอนุตรังธรรมะจากังประวัตติตัง ปติวัติยังสมณะสมณีนาวาพระมณีนาวาเทวีนาวามาเรนาวาพระมุนาวาเกติวาโลกะมินติภูมานังเทวานังสัตถังสตวาจตุมหาราชิกาเทวาสัทธมนุสสาเวสุงจตุมหาราชิกานังเทวานังสัตถังสตวาตาวะติงวสาเทวะสัทธมนุสสาเวสุงตาวะติงสานางเทวานังสตวา ยามาเทวาสัรมนุสสาวิสุงยามานางเทวานางสัตวทางสตวุตูสิตาเทวาสัตรมนุสสาวิสุงตูสิตานางเทวานางสัตวทางสตวานิมมาระนาราตีเทวาสัตรมนุสสาวิสุงนิมมานาราตีนางเทวานางสัตวทางสตวาปณิมมิตวะสะวัตถีเทวาสัรมนุสสาวิสุงปณิมมิตวะสะ วัตถีนางเทวานังสัตตังสตวาพรหมะกายิกาเทวสัตมนุษสาเวสูงเอตัมภะควะตาภารานาสียังอีสีปาตะเนีมีคาทะเยอนุตรรารังธรรมะกานจับปวัติตังอปฏติวตติยังสมะนนีสมะนนาวาพรหมเนนาวาเทวีนะวามาเ,เ,เรนาวาพุโมนาวาเกจิเกณจีวาโลกันมินติอิติหะ เตนะขะนนะเอเตนะโนหุเตนะยาวะพรหมโโลกาสสทโทอพุธคันจิอาญาจจะทสหัสสีโลกธาตุสังกัมปีสังปกัมปีสัมปเวทิอัปปามโนจะโอลาโลโอภาโสโลกีปารุตุระโหสิอติกามมวะเทวานังเทวานุภาวังอทาโคภควะ อุทานังอุทานเนสิัญญาสิวโตโพกูณัญโยัญญาสิวโตโพกูณัญโยติอิติหิทังยามัตโมโตอิติหิทังยายัติโมโตกูณัญยัสสะัญญากูณัญโยเตวะนามังอโหสีติ